สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาเป็นบุญข้าวสากเนาะครับ พามาเอาบุญข้าวสากกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในวัดของเฮานะครับ วัดก็สิบ่ได้ใหญ่บ่หลวงนะครับ พี่น้อง บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ วัดเป็นวัดของในหมู่บ้านนะครับ อาจจะบ่ได้มีความเจริญเท่าใดนักเนาะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณความร่มรื่นนะพี่น้องของต้นสำสา ต้นสำสา ตั้งว่าจัก 10 ปี 20 ปี 20 ปีไปแล้วเนาะครับเนาะ ไป อันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดพิธีอยู่ คุ้มไปหมดเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนนี้
แม่นแท้ยามคืนเด้อ ยามไอ้เดือนหงาย
แม่นอยู่
ยามเดือนหงายยามคืนนี่มันแสงส่องลงมา
นี่แม่น มันแสงตรงนี้ มันตกลงมานี่พอดี นี่ พี่น้อง แล้วลงมาแล้วบัดนี้ครับ ไป เฮาไปยายสากบัดนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศวัดบ้านเฮา ประเพณีบ้านเฮาก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศยายสาก บุญข้าวสากของเฮานะครับ
มันก็ใส่ได้กันเนี่ย
นี่เป็นบรรยากาศ
ผลไม้อยู่ไสล่ะแม่
นี่เป็นอย่าง
ดอกไม้อยู่ไส
อาหารคาวอาหารหวาน
เดี๋ยวเอาน้ำใส่
มัน
ใส่มาอยู่ดอกไม้ก็มีน้ำผลไม้
เขาเด้อเขาบ่
ดอกไม้ก็เก็บไว้อย่างดี ไปเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเบิ่งคนทางผมเป็นบรรยากาศนะครับ จุ่มไผจุ่มมันพี่น้อง น้องไผพี่น้องมัน พี่บรรพบุรุษนะครับ ทางพี่กับพ้องครับพี่นะครับ เป็นบรรยากาศข้าวสากที่บ้านเฮาเฮ็ดประเพณีกันเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ จุดเทียนอาหารคาวอาหารหวาน
นี่ตัวก็ตัดไว้ยัง นี่เหรอวะ ของอะไร
อันนี้เป็นเตรียมนะครับ
ของว่า
หอย หอยไว้
มีฮอดปิ้งของปิ้งปลา
มาเด้อพงเอ้ย กินข้าวกินน้ำเด้อพงเอ้ย
หลอด หยอดเรามันเลย หยอดหยอด เราสักวันตัว
เฮ้ย ไม่กินเหล้านะพงเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่แก่เด้อเพื่อน
มีของผลไม้
ครับพี่น้อง
เออ ธรรมดา
ธรรมดา
ถ่ายรูป
ตั้งปานใดก็กินบ่ได้ดอก
เออ
โอ้ ซื้อต่อยาตัวละ พูดเอ้ย มาเด้อ
ตู้กินเอาก็ได้ดอกเนาะ มีหลายเจ้าอยู่ดอก
เขาแหกกินแล้วเขาแหกกันนะ
เอามาพี่บ่กินเนี่ยมัน
มันนะจ๊ะ อ้อมทางอันนี้แล้วมันสิเห็นเฮือนหลังเก่าไง มันสิแบบได้ภาพแบบ ภาพแบบเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ บ้านเฮาพี่น้อง เป็นประเพณีที่แบบสืบทอดมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะครับ
หอยน้องแอม น้องแอม เอาข้าวสากไปหอย
ทุกมื้อนี้ก็ยังคงอยู่
แอม เอาข้าวสากไปหอย เปลี่ยนกัน เออ คนสิได้เปลี่ยนกัน เอา
ใช่
น้ำใส่
ดวง
เออมาเอิ้นพ่อเอิ้น
จันทลินพอพิมพ์จันทลิน
ซื้อเนี่ย
อันนี้หยังยายเอาไปห้อยอันนั้นคือหยัง ยายอันที่ห้อยคือหยัง
พญาลี่นู่นนั่นล่ะเอิ้นพญาลี่นะแม่
ข้าวสาก แล้วก็เอาไปใส่นาที่พี่น้องหลังจากนั้นแล้ว
พญาดาพญาลี่ ไม่กลัวขนาดละ
พอบุญนาสีโทมันนั่นละมากินน้ำกันนี่ละ ญาติโกติกาลูกหลานบ่ฮู้ก็มากินน้ำกันนี่ละ
อืม มันบ่มีญาติ
น้ำ บ่ฮู้ก็มากินน้ำห้อง
อืม
ยังแหละ
เสิร์ฟกินพี่กินน้ำกันได้อเสิร์ฟกินเหล้าเด้อ
อืม
อันนี้เราไปหยอดได้ไหมยังนี่เอาไปหยอดไป กินน้ำกันเด้อกินแล้วหาเมียเลี้ยงแล้วไปตัว
อืมทางพู้นก็ให้คนมาอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศนี่หา
กินได้เกียน แน่
กินให้เด้อเพิ่น
เบิ่งยากอยู่เดะเนาะครับเนาะ
นี่น้องมาน่ะ มันไม่มีร้านค้าอยู่
นี่อยู่เดือน10
โอ้ยหลานไปแล้ว หลานมา
เหลนพญพุทธ เหลนหล่อน
จะกินบ่ละขนมจังสิได้หน่อย
โอ้พี่น้องทางพู้นก็พร้อมแล้วครับผม
โอ้ย
ทางพู้นก็พร้อมครับผม
เอาไม่เอา
กินน้ำกันนี่ละญาติโกลูกหลานบ่ฮู้
ทางพู้นเนาะพี่น้อง
งานได้เลยตีแม่ม
<laughs> นี่ครับบรรยากาศเนาะ
เด้อ
อืม
ทุกคนล่ะเจ้าที่เจ้าทาง บ่อันถ้ายอมกันได้บ่ติดของแต่ว่า
<chuckles> บ่มี
อ่อนเอาหอยข้าวสาก
อันนี้เป็นห้อยข้าวสากเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ห้อยข้าวสาก
มาหาลูกหาหลานกันอยู่
ห้อยไปแล้วก็ไปใส่นาติบัดนี้
ลูกหลานบ่ฮู้กับญาติโก
นี่แหละ
เด้อนี่ล่ะสิเอาของไปใส่ให้ใส่หน้าเด้อบัดนี้
โหติกา ญาติโกโหติกา
เดี๋ยวก็ไปใส่นาเป็น
ใส่ละจิ
กุศโลบาย
เหลือแล้วหาไป
อืม พี่น้องเราอยู่นี่เนาะ
แจกพี่แจกน้องแจกทุกคนบุหรี่กิน
เออ
คนกินที่บ่มีญาตินั่นล่ะ
อืม
เอาเลยเทียนเด้เทียนได้ไปนี่เทียน เก็บเอาเรียงกันคนละอัน เออหอยก็ไปเก็บเอาของคนอื่นบ่แม่นว่าให้เอาของเจ้าของ
เป็นของ
<chuckles>
เริ่มแล้ว
ของอะไร
ก็ได้สิเอาไปหอยหอยทำไมทั้งหัวนั่น
ยังหลายนะครับ
เอิ้นพ่อใหญ่ลี่นั่นแม่
อืม เออ
ถอดรองเท้าไปนั่ง
รีดของแล้วพี่น้องรีดของแล้ว
เด้ออีพ่ออีแม่
แม่ขาวเพิ่น
แต่ว่าลูกเต้ามาเด้อมา
แม่ขาว เอาแล้วล่ะตินี่แม่ขาวนี่
อีกอพี่แม่ไม่ญาติเอาของเขาพี่แม่
<chuckles>
ผู้เลี้ยงเลยกอบ มึงไม่ญาติพี่ให้เขาไปญาติของมึงคุณ โอ้เซ็งเลยว่ะ
<laughs> เก๊กซิมเลย
ผู้เลี้ยงของเราเลย
เออเป็นนะเออ
เอิ้นยายสวนนี่แหละพูดแม่ไปเรียนน้ำเขา
พี่มันญาติสากแล้วพี่น้องมันญาติสากแล้วพี่น้องบัดนี้ ยากสากแล้วยากสากแล้ว ได้ไปได้ไป <laughs> ญาติญาติญาติฮะเออ
เอานั่นอ่อน พูนพูนหอยญี่ปุ่นหลายๆพุ่น
เออ
โอ้ยพุ่น
ทางใดเบิดละไปพุ่นเบิดละเตะ
โอ้ยพุ่นทางพุ่นหลาย
โอ้ทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่น
ไปเพิ่นน้ำ
เบิดแล้วเดี๋ยวล่ะ เวลาเบิดแล้วนะครับ <laughs> บรรยากาศงาน
สี่บ่ไม่มี
ยายสากยายสาก
ทั้งทาญาติกันใช่ไหมเนาะ
<laughs> อายายไก่ไป เนี่ยครับจากสากใส่ให้ใส่หน้าไป
แลนเบิ่มบัดนี้ของแลนเบิ่ม
อืม เออว่าอัน มาแล้วแล้วพี่น้องยากสากกันแล้วบัดนี้
หมามัน
อืม ทางพุ่นมันก็แล้วแล้ว
หลายนะ ไปหาเห็ดต่อ
เออ
เดี๋ยวยังมาจุดยาให้เพิ่นในยายอ่อน
ทางกี่ <laughs> แล้วแล้วทางนี้ก็แล้วแล้ว
เอาให้พ่อ
เออ
มอเตอร์ไซค์แม่แม่
น้ำมันกับน้ำกันนี่แหละ อันสมว่ากับนี่เนี่ย
เขาทางกินน้ำกันเลยเอาไปเด้อ
กันเด้อเถินเลย
พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศจังซี่เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นยังอยู่เนาะอืม ภาพสวยงามเออพุ่นน่ะ
ถ้าสมอะไรกี่หาไปให้กู้เขา
หาไปที่ไหนผู้เฒ่านะเขา ผู้เฒ่าหาผู้ใด
เวลา
เออ
มากินหลีไปแม่บ่โอ้กับแก้มแก้มเสือเอ้ย
แก้มพร้อมแล้วแก้มแก้ม
ส้มหมูส้มวัวติ
ยายตายเบิ่งเด้อโอ้จะไปจิตายก่อนไปดอกยายกูคือเห็นบ่หลบจักเทื่อว่าจิไปจิตายก่อนกันนั่น
กับแก้มมีพ่อกูแล้ว
อืมส้มวัว ผลไม้รากไม้มีหยังจิ้งหรีดพร้อมตินั่น
จุดยาให้เพิ่นเนี่ยยายอ่อน
กิเลส
กับกล้วยจิ้งหรีด
ยาสูบยาซองความเนี่ยดิ
เอออันกับแกล้มจิ้งหรีด
ตักบ่ดอก
มีกับแกล้มพร้อม
เดี๋ยวว่าเราพวกใครมากินสมเด้อ
สูบยาช่องต้องสูบยาสมนัวก็มี
นั่นได้แล้วเอามากินมาหาน้องเด้
อืม
ตำหุงทอดจิ้หลีด
อ
เออ
ผลไม้รากไม้ปิ้งปลาทอดปลาตัวอย่าง
ซุอย่างซุแนว สมาปอกสมาปีได้พุ่น
ผลไม้
ปาดไว้อยู่ใส่วัน
มาหาเอา
ผลไม้ก็หลาย
เอาไปหมูคนเอาเด้อ หาบไปเด้อหาบกินแล้วหาบ
เมียเหลือแล้วหาไป
หมูคนกิน
อืม
โอ้ยลุกบ่ได้
ลุกบ่ได้
<laughs> รู้บ่ได้
นักดาด
มันมีลูกมีหลานมานั่น
นะ แบ่งกันกินแหละเนาะ
แบ่งอยู่แบ่งกิน
ไปบัดนี้ครับพี่น้อง
เข้า
อันนี้ก็เฮาก็สิได้
หาเห็ด
ไปหาเห็ดต่อตัวบัดนี้เนาะ
หาเห็ดต่อ
หาเห็ดต่อ
ว่าอีปูเอามาให้ให้เนี่ยเดี๋ยวให้เปียกพอดี ล้างแล้วยังแล้วบักหลายได้มันเอามาให้มันได้หลาย
เออ เออมันเห็ดกำลังออก พี่น้องเมือบ้านเฮาบัดนี้เนาะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเข้าสากไปย้ายไร่ย้ายนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พู้นน่ะต้นสำสาบ้านเฮานะครับผมคนจุกันเอาโลดเนาะครับ ก็พากันเข้าบ้านแล้วบัดนี้ครับ ย่างเอาบัดนี้ย่างเรา อืม เรียบร้อยนะครับพิธีบุญข้าวสากไทบ้านเราอันนี้เป็นการย้ายสากกันให้กับอัน ย้ายแนวอยู่ของคาวของหวานนะพี่น้องให้ที่บรรพบุรุษเนาะครับที่ล่วงลับไปแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็เสร็จพิธีเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวก็เอาสากไปย้ายไร่ย้ายนาบัดนี้ครับนี่ก็เป็นการพิธีพ้อกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ